ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณโบราณสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์นะครับภายในกรมชลประทานก็ อยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยก็ ตรงนี้ก็บรรยากาศเย็นสบายๆติดริมแม่น้ำนะครับก็ โอเคครับก็เดี๋ยวตรงนี้เขาก็จะมีป้ายบอกประวัติของพุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์เขาก็กล่าวว่าวัดเชิงท่าหน้าโบสถ์นี่ก็บอกว่าเป็นวัดตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางนะเท่าที่ทราบนี่ก็คือน่าจะสร้างมาพร้อมกับวัดเชิงเลนฝั่งตรงข้ามมาละ เดิมก็ชื่อวัดท้ายอ่าวอยู่ตรงปากคลองฝั่งเหนือ ใกล้ด่านขนอนบ้านปากเกร็ดด่านขนอนนี่ก็จะเป็นด่านพวก ศุลกากรเป็นชุมชนใหญ่มีบ้านเรือน แพร้านค้า วัดเชิงท่าแล้วก็วัดหน้าโบสถ์ก็คือวัดเนี่ยมันแบ่งเป็น2วัดนะครับรวมวัดอื่นๆที่อยู่ใกล้กับ ด่านขนอนบ้านปากเกร็ด นะครับ เมื่อตอนที่พม่าเนี่ยเข้ามายึดเมืองนนทบุรีแล้วก็ด่านปากเกร็ด เมื่อพ.ศ. 2308 ก่อนที่จะบุกยึดกรุงศรีอยุธยานะ2 ปีเนี่ย วัดเชิงท่าแล้วก็วัดหน้าโบสถ์วัดอื่นๆเนี่ยมันก็กลายเป็นวัดร้างนะฮะแต่เมื่อพ.ศ. 2317เนี่ยพระเจ้าตากเนี่ยท่านก็ โปรดเกล้าให้คนมอญเนี่ยพญาเจ่งนะฮะเป็นหัวหน้าก็มา ยกครอบครัวมาอยู่ที่ปากเกร็ดเนี่ยก็ทำหน้าที่ดูแลด่านขนอนปากเกร็ดที่วัดเชิงท่าหน้าโบสถ์และวัดอื่นๆในย่านนี้ วัดนี้ก็ได้รับการบูรณะจากคนมอญที่มาอยู่บ้านบางตลาดและบ้านท่าทรายที่บ้านปากเกร็ด เมื่อพ.ศ. 2498 กรมชลประทานเนี่ย ก็ได้ขยายงานออกมากรมชลประทานเลยขออนุญาตผ่านกรมศาสนาถึงสังฆมนตรีเพื่อขอแลกเปลี่ยนที่ดินที่จะสร้างอุโบสถกุฏิพระนะฮะชดเชยให้นะครับจากนั้นทางราชการเนี่ยก็เวนคืนที่ดินชุมชนทั้งบ้านบางตลาดแล้วก็ บ้านท่าทรายรวมทั้งที่ดินวัดเชิงท่าวัดหน้าโบสถ์ จึงหมดสภาพวัดตั้งแต่นั้นมากรมชลก็สร้างวัดใหม่ก็คือวัดชลประทานรังสฤษฎิ์ที่เรารู้จักนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือประวัติ พุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์นะครับหลังจากดูประวัติ พุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์นะครับก็เป็นการรวม2วันมาเดี๋ยวผมก็จะเดินเข้าไปดูข้างในคือ ด้านหน้านี้ก็จะมีเสา อยู่2ต้นนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้มันเสาว่าเขาไว้ทำอะไรนะแต่ว่าก็เป็นเสาแบบย่อมุมด้วยเหมือนกันสี่เหลี่ยม อันหน้าก็จะมีอุโบสถ นะครับ ก็จะมีธงมุกด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นไม้ผมว่ามันคงมาทำที่หลังละ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในก่อน คือเข้ามาข้างในนี่ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นมุกโถง เดิมอะผมว่านะไอ้ส่วนด้านนอกก็คงจะต่อเติมขึ้นมาใหม่ด้านหน้านี่ก็จะมีรูปพุทธรูปองค์สีดำนะฮะเรียกหลวงพ่อดำกันละกันนะครับ ส่วนนี้นี่ก็จะเป็นรูปของครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งผมไม่แน่ใจ ก็บอกเป็น อดีตเจ้าอาวาสนะฮะ ชื่อหลวงพ่อเริ่มหรือไงเนี่ยฮะเจ้าวัดหน้าโบสถ์นะครับเข้ามาข้างในนี่ก็สะอาดสะอ้านดีเพราะว่ามันได้รับการดูแลจาก กรมชลประทานด้วยครับ ดูองค์พระประธานเนี่ยผมว่า โบสถ์ตรงนี้มันน่าจะสร้างในสมัย รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะผมว่านะ เหมือนกับที่วัดกู้เลยอะพระประธานองค์นี้ฮะ เป็นศิลปะแบบอยุธยาตอนปลายรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ก็อาจจะสร้างในสมัยพระเจ้าตากก็ได้ครับ สวยงามมากครับเขาเรียกว่าหลวงพ่อโต เดินไปดูใกล้ๆได้เหมือนกันครับ เหมือนหลวงพ่อสมปรารถนาที่วัดกู้มากเลยครับเพราะดูเนี่ยผมว่าเป็นช่างคนเดียวกันแหละ เป็นไปได้เลยเพราะตรงนั้นก็เป็นวัดมอญตรงนี้ก็เป็นวัดที่พญาเจ่งกับ ครอบครัวย้ายมาอยู่ ครับ ข้างนี้ก็จะมีพานดับนี่ก็ คงจะสร้างมากันเรื่อยๆนะฮะ แขนเนี่ยตรงนี้เริ่มจะร้าวแล้ว คงจะเป็นปูนปั้นแล้วฮะ ส่วนจิตรกรรมฝาผนังนี่ทางด้านผนังแปรทางด้านบนนี่ก็เป็นรูปของพุทธเจ้านะครับแล้วก็มีพระสาวกอยู่ ผมว่ามันก็อาจจะเขียนในช่วง รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะฮะ อาจจะเป็นร.3ก็ได้แต่ว่าดูแล้วมันน่าจะมีการซ่อมนะเพราะว่า เขาเขียนลายเส้นขึ้นมาใหม่อะ ซ่อมแน่ๆเลยครับ แต่ก็ดูสวยงามนะครับเพราะว่าของเดิมมันอาจจะลืมเลือนไปแล้วก็เขียนใหม่ ดูการตัดเส้นนี่มันก็ยังใหม่ๆอยู่เลย ดูภายนอกของอุโบสถนี่ก็รูปแบบอยุธยาตอนปลายผมว่าโบสถ์หลังนี้ก็คือวัดหน้าโบสถ์ล่ะอาจจะสร้างใน สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีนะฮะ แล้วก็อาจจะมีการบูรณะมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3นะฮะ พอดูลายปูนปั้นพวก อย่างเงี้ยพวก ดอกพุตานนี้ฮะ ตรงขอบหน้าต่างนี้ ส่วนเสมานี่ก็ ของใหม่แล้วฮะของเดิมไม่มีละ แต่รูปแบบกับแบบอยุธยาตอนปลาย ส่วนตรงนี้เขาจะมีเจดีย์ สี่มุมนะฮะ เป็นแบบทรงเครื่อง อย่างนี้ก็ประมาณเนี่ยฮะ สมัยพระเจ้าตากแล้วฮะ หรือไม่ก็ รัตนโกสินทร์ตอนต้น มุมนี้ก็เหลือแค่ฐานอย่างเดียวแล้วเป็นฐานสิงห์แต่เจดีย์มุมตรงทิศนี้ก็ดูแปลกๆนิดหนึ่งก็ไม่ใช่เป็นเจดีย์แบบทรงเครื่องอาจจะสร้างขึ้นมาใหม่แทนของเดิมซึ่งมันอาจจะพังนี้ก็จะอีกฝั่งหนึ่งของอุโบสถ คืออุโบสถนี่หันไปทางแม่น้ำนะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่คติความเชื่อในช่วงหลังๆซึ่งมันก็แปลกอยู่เหมือนกันเพราะว่าปกติตั้งแต่อยุธยาตอนปลายนี่เขาก็จะหันไปทางทิศตะวันออก แต่โบสถ์หลังนี้หันเข้าทางแม่น้ำซึ่งมันเป็นคติความเชื่อเดิม มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า พญาเจ่งและชาวมอญอาจจะสร้างแล้วก็หันไปทางเมืองหงสาวดีก็ได้นะผมเดานะมุขขวางนี่อยู่ชัดเจนนิดหนึ่งนะหน้าบันก็จะเป็นรูป มองไม่ค่อยชัดนะฮะ เหมือนเป็นพานแล้วก็มีรัศมีอยู่ก็ แล้วก็จะมีฉัตรอยู่ ครับ พุทธสถานวัดเชิงท่าหน้าโบสถ์นี่ก็เป็นวัดที่อยู่ในกรมชลประทานนะครับบรรยากาศติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็แบบสบายๆนะครับ ในอุโบสถวัดหน้าโบสถ์ก็สงบเงียบครับเหมาะกับการมานั่งสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรต่างๆว่างๆใครมา แถวๆนี้เข้ามาในกรมชลนี้ก็สามารถเข้ามาได้ครับผม